ชาบไปเลยพี่น้องเออชาบลืม
ตำล้างแต่ตำล้างแต่
<laughs> เออชาบลืมชาบลืม
ฮักเป็นตอนต้องตอนเลย
เดี๋ยวเราใส่ ใบโหระพากันตะกิดนะเพราะว่ามันได้ครบเครื่อง
ใช่เปิด เพิ่มความหอม
อ้อมกันใบโหระพานี้
อืมพี่น้องเลยอืม
บางคนก็ได้ขึ้นช่ายแต่เราไม่ชอบ
แต่เราจบกินอันนี้
บางคนก็เขาใส่นั่นกันนะทั่วคั่วนะแต่ว่า
มีมีปฏิมมีเคล็ดลับแล้วแต่เดี๋ยวปฏิมอันนั้นเลย
ปกติมันก็ใช้ปลักคอเดี๋ยว
แต่เดี๋ยวปฏิมมีว่าว่าก็พ่องใหญ่นวดมาเลยแล้วนะ
เออแล้ว แล้วแต่สูตรพี่น้องนะ
ใช่
อืม
อืม
ตักไส้ตักไส้กระซวยเดี๋ยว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 กล้าจัดเสิร์ฟกันแล้วพี่น้องเออนะ
เดี๋ยวปฏิมตักใส่ อืม
อืม
ใช่น่ากินมากๆเลยพี่น้องเออ
นั่นพี่น้องเล่แต่พี่น้อง
พี่น้องเลยได้เลย
พี่น้องเล่แต่พี่น้องนะ
ทำไมอายเมนูนี้นะ
<laughs> เออ
ทำไมอาย แต่ว่าเสียวมันกินนมพอได้เปล่าเราคั่วเอง
เครื่องยำเข้มข้น
นั่งหมู นั่งหมูเราต้มเอง
เออ
เดี๋ยวเราต้องปักหัวคือมันได้หอม
คือคือสรุปแล้วปาติมทำเองเป็นไม่ใครทำแล้ว
มาทำเองทุกอย่าง
มันเมนูตะไวด้วยต้องได้เน้นทำเองทุกขั้นตอนพี่น้องเออ
หมูก็ทำนี้
หมูว่าจะมาลวกเองทำเอง แต่ว่าจะมาย่ำน้ำเกลือรางก่อนนั้นน้ำน้ำเกลือต้องทำน้ำ
ตาปูนปูนกันเลยพี่น้องเลยจ้ะ
อืมพี่น้องเลยน่ากินมากๆเลยอืม
อืม
น่ากินมากๆเลยพี่น้องเออ ทีนี้ปฏิมาเพิ่ม
นี่ถ้าว่าพี่น้องอยู่เก๋ๆนะพี่น้องจะขึ้นน้ำลายดังเกลือกภาษาใต้ว่าดังเกลือก
ทีนี้ปฏิมใส่
ตกแต่งด้วยปลากรอบนะ
จ่ายแบบว่า แล้วก็มี ทั่วกันนะพี่น้องเออน่ากินมากๆเลยอืม
อ่า
อ่าน่ากินมากๆเลยพี่น้องเอ้ย
ซูมเข้าไป
อืม
ซูมเข้าไปเก๋
พี่น้องเลยนะ
ๆนะจัดจานสำเร็จเสร็จสับกันแล้ววันนี้
น่ากินมากๆเลย
กับเมน
เดี๋ยวปฏิมตำจัดเดี๋ยวปฏิมมากินได้เลยเดี๋ยว พี่น้อง แต่ไม่อายนะไม่อยากเกินไม่อยากเกินไปเลย อร่อย
เมื่อเห็นหน้าป้าติ๋มพี่น้องจะพบกับคำว่า
อร่อยมากๆเลย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
พี่น้อง
พี่น้องทุกๆคน
วันนี้ป้าติ๋มทำไรป้าติ๋ม
วันนี้ป้าติ๋มมาทำยำหนังหมู
ยำหนังหมู
อ่า
มะพร้าวคั่วนะป้าติ๋มนะ
ใช่ ตัวเดียวเราคั่วพราวไว้กินกัน
ยำหนังหมูมะพร้าวคั่ว
มันมัน
ใส่ใบโหระพานะติมนะ
ใช่
อ่าเราจบใบโหระพานะปะติมนะ
ใบโหระพาเนี่ยมันหอม
อย่างนั่งมูนี่แต่ว่าเคยใจได้ก็ได้นะปะติมนะ
เร็วเตะ
หลากหลายสูตร
เร็วเตะเลยใช่ แต่แต่ ไม่ต้องเตะมากเลยใบโหระพาเนี่ยนะได้ไหม
ได้ครัวไตรสนะปะติมนะของเรานะ
หัวตายรถ
ครัวไตรส เที่ยวตัวข้าวครัวกับปะติมวงเล็บครัวไตรส
หัวตายรถ ระวังพวกเราคน
พวกเรานะปะติมนะ
ใช่ ต้องพวกเรามันแห้งก่อน เป็นซี่ออก ออกแดงแดงซี่เรื่องออกออกไม่ออกแดงแดงเออออกลำเตอที่น้ำตาล
ที่เรื่อง เรื่องน้ำตาล ได้นะปะติมนะทีนั้นนะ
ได้เลยได้เลย ถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวมันไม่ไหม้กันไป
ตักได้นะปะติมนะ
ตักได้เลยตักได้เลย
ใช้ระมวงกันนะปะติมนะ
เต็มเต้ต้องมองกัน
ความเปรี้ยวความกรอบระมวงดิบ
ใช่ สมอง
สมองดิบสมองเปรี้ยวนะปะติมนะ
สมองเปรี้ยว เขายังสมองเปรี้ยวนะ เดี๋ยวจะมีสมองกว้างๆก่อน
อ่านี่ป้าติ๋มก็กำลังควานหนังหมูนะ
ควันจินใหญ่มั่งจินเล็กมั่งเลยแต่นะ
เพราะมันร่อยอยู่แล้วนะ
ใช่
แต่ว่าตาตาใหญ่เร่งอะมัน เบื่อจู้นะ
ใช่ว่าใหญ่แดงก็คือมันไม่เข้าเครื่องต่อได้ถึงเราทำไมนี่อันทักนิด
อันเลย
ได้เข้าเครื่อง
นี่ป้าติ๋มกำลังควานหนังหมูอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยำเปล่ากลัว
ใช่
เปล่ากลัวพี่น้องอย่าเปล่ากลัว
ปลาคั่ว นั่นแหละปลาคั่วเรียบร้อยแล้ว
นี่คั่วเปล่าไว้แล้วนะ
ใช่
ซึ่งก็มีได้เลยมั้งอ่ะ
มีอุปกรณ์ก็มี
มี
มีส้มม่วงส้มม่วงโรยแล้วก็
จมวงโซยนะ
เคยแล้วก็หัวหอมแล้วก็พริก
นี่ก็มีไข่มี หัวหอมโซยพี่น้องมีดีปลี
อืมดีกว่า
แล้วก็นุ่นน้ำร่มข้ามเปียกไหมป้าติ๋ม
ใช่ใช่ต้มรามเปียก
เพิ่มเพิ่มความเปรี้ยวนะ
ใช่
สำเนากัน
ใส่ตำหนักรักนิดนึง
สำเนากันได้ว่ามุมนะ
ใช่
ยำหนังหมูนี่ก็ นานๆได้กินทักทีป้าติ๋มนะ
ใช่
แต่ว่าเป็นเมนูที่ว่าอร่อยเหมือนกัน
มันก็ มันก็ได้กันโตนั่นนะแต่ว่าคือมันก็ไม่ยุ่งยากเกินไปทำ
นี่ไอ เอกลักษณ์มันอยู่ที่เปล่าคั่วกันนะ
ใช่ใช่นี่ปลาพอคั่วต้องอ้อมกินอ้อมมาเลย
เปล่านี่แนะนำไอ้โอ้มอิงเอ้ยไอ้คั่วอิงนะพี่น้องนะ
คั่วเองก็คั่วเองร้อยเลย คือเราเราคั่วเอง
คั่วอิงมันโอ้มร้อยนะ
อ้อมนี่ก็ตัวนังอยู่วันนี้ก็ยังอ้อมเลย แต่ว่าถ้าว่านั่งม้วน เราเอามาตรงรางน้ำเกลือน้ำได้สะอาดน้ำล้างต้องน้ำน้ำ ย่ำน้ำเกลือ
ข้าวมาเลยเกนพี่น้องนะเป็นซี่เป็นแก้วน่ากินเลย
น่ากินมากๆเลยพี่น้อง
กาบอกเคล็ดลับกันสักนิดนะป้าติ๋มนะหนังหมูนี่เวลาลวกเสร็จแล้ว ก็เราเราอย่าแหน่งๆกว้านเลยนะ
ว่าเลยไม่ได้เราต้องเทน้ำเย็นก่อน
อืมซึ่งตั้งไว้มันเด็ดน้ำนะ
ใช่เราต้องใส่ชาไว้เด็ดน้ำ
แม่นแล้วเดี๋ยวพอยำซึ่งบ้านเราก็เรียกเปล็ดๆกันนะ
มัน
มันมันเปียกกันนะ
มันเปียก ถึงแต่ว่าเรา ทำตังในเด็ดน้ำมันนั่นเลยเนี่ยอยู่น่ากิน
มัน อ่ามันมันเช็ดตัวมัน ไม่แข็งไม่นวลเกินไป
ใช่
อ่า เวลายำงามันไม่เปล็ดๆกัน
ใช่
เปล็ดๆนะได้คำหนึ่งลาววันนี้ภาษาใต้บ้านเราเปล็ดๆแปลว่า เปียกนะหรือว่า มีน้ำผสม
ใช่ พอมันเดี๋ยวเรามันนี่เรามันมีน้ำผสมอยู่แล้วซึ่งแต่ว่า
ซึ่งอันนี้
แต่ว่าน้ำหมูเปียกไปแล้วมันเป็ดๆไปเลย
อืมพองพ้นนะ
ใช่ ถึงนี้มันแห้งดีเลย
เออพี่น้องเออควานนั่งมู่กันเสร็จแล้วนะทีนี้ ป้าติ๋มก็จัดการทำน้ำยำแล้วแหละ
ใช่ใช่
นี่ก็ใช้
น้ำพริกเผา
น้ำพริกเผาก่อน
ใช่ต้องใส่น้ำพริกเผาได้กัน
ฟันปื้อตายอ่ะน้ำพริกนี้
โอ้เผาโอนเอาเด้อ ที่ที่ที่ได้ตายเป้าก่อน
เอ้ยไม่เอ็นว่าเอ็นป่าไป เอ็นว่าเป้าแต่
ใช่
นะ
แต่ก็ถ้าว่าเป้าใจนะ
มันเลยหนูว่าตายเด้อเดียว
ตายเฉยเลยไม่ตายที่
นี่น้ำพริกเผาแล้วก็ส้มมะนาว
เราใช้ น้ำส้มเน่าไปเปื่อ เพิ่มความหอมไปใช้ให้มันหอมไปสักนิด
ความหอมนะ ต่างหอมต่างเปรี้ยว
ต่างหอมต่างเปรี้ยว
แต่ซึ่งยำปลาติ๋มนี่จะต้องเน้นด้วยว่าดูเด็ดเผ็ดมัน
ใช่
เผ็ดนี่ไม่ยอมใคร
ไม่ยอมใครเนี่ย
อยากกินวันเตียงเด็ดขาดยำปลาติ๋ม
ไม่ไม่วันนี้ไปไม่จำวันเตียงในวันนี้วันวันชาย
<laughs> นะ เอา น้ำพริกเผาไล่กับน้ำส้มมะนาวโคนเดี๋ยวมันเป็นโคน
ใช่ ต้องไล่คน
นะ
แต่แต่ว่าปฏิมันใช้นูรักกันนะนะน้ำต้มข้ามเปียก
นี่สุด นะ
พอเพิ่มความหอมมันมีกลิ่นหอม
แล้วก็ ส้มขามเปียกนี่คือมันมีเอกลักษณ์ของมันอยู่กับ
ใช่มันมีความหวานมันมันหวานในตัวของมันแล้วนะ
อันเลย
ซึ่งมันมันหอมกันต้มข้ามเปียก
นี่ชุดปลาติ๋มพาไปทำ ต่อกันได้ไปน้องนะ
ทำได้
ว่างปลาติ๋มมีได้ชุดมาเนี่ยปลาติ๋มก็ต้องคิดคน กูปักหลักจำอยู่ไล่วันไปเนาะเออแล้วก็ได้ชุดนี้ขึ้นมารับรองว่าร้อยถูกชุดโดยเฉพาะเครื่องแกง
เครื่องแกงปลาติมรับประกันได้เลยว่าร้อย
เครื่องแกงปลาติ๋มนี่ตกโตดมา ไล่ร้อยปีนะไปเนาะ
ใช่
<laughs> ตั้งแต่ ตั้งแต่ทำให้ตัวตัวปลาติ๋มรู้เออก็ต้นกันมาเรื่อยๆเลยคนแต่เด็กกัน
ปลาติมเพิ่มไข่กันนะ
อ่าถ้าบุญไกลนะ
เพิ่มสมุนไพรความหอม
เพิ่มไข่ลงไปพี่น้องเออ อืม
ซึ่งก็เรามีหัวหอม
ใช้โอมกันลาวเลย
อืมใช่ ซึ่งก็มีพริก
พริกขี้หนูหรือว่าบ้านเราเรียกดีปลี
ใช่
อ่า ข้าวเครื่องอ้อมขึ้นมาแล้วพี่น้องเออ ความเป็ดกันอีก
ใช่
ระดับหนึ่งเราพี่น้องเออนะ
ปลาที่มันชอบกินเผ็ดๆซึ่งก็ใส่พริกผงไปสักนิดนึง
มัน พริกป่งกันนะ <laughs> บอกแล้วยำปลาติ๋มอยากกินวันเตียง
ยำผักปอก
แต่ว่ารับประกันด้วยอ่ะร้อยครับ
คนใต้เรานี่ก็เรื่องความเผ็ดนี่ไม่เยอะไม่น้อยหน้าใครแต่ก็ใช้หนังหมูพี่น้องนะ หนังหมูเห็นไหมพี่น้องเลยแต่เป็นแก้วเลยแล้วก็ไม่ไม่เผ็ดเผ็ด หรือว่าไม่ไม่เปียกเกินไป
อืม พี่น้องเลยตอนนี้อ่ะคาดว่าปลาติมใส่น้ำส้มข้ามเปียกน้ำส้มเน่าไปเร็วนะ
ตากล้องนี่
ช่วย
<laughs> ตากล้องคืนน้ำ
น่ากินมากๆเลยพี่น้องเอ้ย
ตากล้องคืนน้ำไล่เลย
น่ากินมากๆเลยพี่น้องเอ้ย
นี่แต่ว่าไม่ไม่เป็นเปล่าคั่วก็ ดัดแปลงได้กิ้งได้ลูกแนมเป็นยำแนมได้เลยนะ
ใช่ใช่
แต่ว่าวันนี้เรา
อืม พี่น้องเลยแล้วนะ
ยำหนังหมูเปล่าคั่วกันไปเนอะ
ทีนี้ปลาติมก็ใส่เปล่าคั่วไปสักนิดนึงนะ
เปล่าคั่ว
ใส่เปล่าคั่วไปสัก แล้วแต่คนชอบนะแต่ว่านะแต่ปลาติมใส่สัก สองช้อน เพื่อความหอม อืมพี่น้องเลยนะอืม
โอ้
อืมน่ากินมากๆเลย
อีกกลองอีต้อยก้าวต้อยโอกก็ยังโอมอยู่เหมือนเดิมปาติมนะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวใจ สักนิดก่อน
อืม
อืม บางคนว่าหายไปเต็มใจนิดนึงใจตะเกียบนะไปเต็ม
<laughs> มาคนข้างบ้านปาติมมันเละเขาก็คิดจูดกันมาตรงคนไปน้องเออว่างว่างอีใดลงตัวปะเนียนเขาปรึกษากันแล้วก็เขาโชมกันไล่รบเร็ว
คนข้างบ้านมาเต็ม อืมพี่น้องเลยนะ
คนไหนเร่นคนไหนเร่น
งอคนไหนเรื่นคนไหนเรื่นวันว่าว่างนี่เป็นคนไหนเรื่นแล้วนะ
ว่าว่านี่เลยเป็นคนเป็นคนข้างบ้านนี่เป็นคนในนั่นเลย
โอ้โหจังปาติมเมอร์
อืมอยู่หน้ากินมองพี่น้องทีนี้ก็ปาเต็มใส่น้ำตาลเป็นว่านนะซึ่งการใส่น้ำปลา
นี่จ้ะ ปรุงรสนะ ปรุงรสปรุงรส
ใช่ น้ำตาล
น้ำตาลไปน้องนะ
แปงว่านสักนิดหน่อย ซึ่งกับน้ำปลา
ข้าวไปเลยไปน้องได้ได้กลิ่นไหม
พี่น้องเออแต่ว่านะได้กินแรงๆเลย
แต่ว่าตากล้องนี่ก็คือกลืนน้ำลาย
หอมมากๆเลย
ลายนะ
คือตีว่ามันเบื่อ
อ้อมเปล่าคั่ว
นึ่งเรา คั่วอ้อมปลาคั่วพอเราทำเองเลยอืมพี่น้องเลยนะ
อ้อมน้ำยำ
ใช่น่ากินมากๆเลยพี่น้องเอออืมพี่น้องเลยจ้ะ
แห้งดีไหม
แห้งกว่านี่ไปเอ็ดมาปลาเต็ม
นางมูนี่
บ่อมูนปลา
ยำนางมูบางทียำเปียกเกินนะ
ไม่เปียก
นี่ของปลาเต็มแห้ง
คือพี่น้องอาจจะทำน้ำยำตั้งไว้ก็ได้นะ
ไม่มือคือ ไม่ได้ได้นี่ถึงไม่มีน้ำไม่มีน้ำอันเลยนะ
อืม
ต่อในมันข้าวกลมกลืนกันทีนี้ปลาเต็มไส้ ส้มม่วง
นะ นี่ปลาโรงของเรา
ใช่
ขอบชูจริงๆพี่น้องเออนะนี่เมนูเมนูนี้เป็นเมนูปักใต้เมนูของเราที่ว่าเราจะมีกันใน
แต่ว่าคนทุกคนก็ทำได้ง่ายๆนี่ไม่ไม่ยากเกินไป
เขามักมีในงานในได้แบบนี้กันนะ
ใช่
แล้วก็วงเล่า
น่ากินมากๆเลยพี่น้องอืมพี่น้องเลยจ้ะ
<laughs> อ่าซีซั่นเลยเตียน ซีซั่นมาเลยว่าได้ดำมวง นะเดี๋ยวไอ้หน้าปาติมมั่งเดี๋ยวว่าไม่คนตำลาว นะ
ไอ้หนุนแกมั่งนะ
เออ ปาติมนี่ก็ปีนี้จะได้ว่าอะไรอะ
อืม ไม่ <laughs> แกว่าอย่านวดเลย
พลาดเลยพลาดเลย
<laughs> อ่อนเยอะว่าอย่านวดอ่อนว่าอย่านวด อืม
น่านพี่น้องเลยตา
น่านกินมากๆเลยพี่น้องอืม
อืม คือไอ้เลขกันจนว่าได้กลืนน้ำลายนั่นแหละ
น้ำลายไหลอืมพี่น้องเลยนะ
อ่าเดี๋ยวเรามาจัดจานตกแต่งให้เลขกันต่อเดี๋ยวนะพี่น้องนะ
ใช่เดี๋ยวไป ชิมไม่กินเด้
ชาบไปเลยพี่น้องเออชาบลืม
ตำลังนี่แต่ตำลังนี่แต่
<laughs> เออชาบลืมชาบลืม
ฮักเป็นตอนต้องตอนเลยนะ
เออ
เดี๋ยวเราใส่ ใบโหระพากันตะกิดนะเพราะว่ามันได้ครบเครื่อง
ใช่เพื่อ เพิ่มความหอม
โอ้เหมือนกันใบโหระพานี่
อืมพี่น้องเลยอืม
บางคนก็ได้ขึ้นใช่แต่เราไม่จอ
แต่เราจบกินอันนี้
บางคนก็เขาใส่นั่นกันนะตัวคั่วนะแต่ว่า
มีมีปฏิมมีเคล็ดลับแล้วแต่เดี๋ยวปฏิมอันนั้นเลย
มาติมก็ใช้ปลากรอบแต่เดียว
แต่เดี๋ยวปฏิมมีแบบว่าก็พ่องใหญ่นวดมาเลยแล้วนะ
เออแล้ว แล้วแต่สูตรพี่น้องนะ
ใช่
อืม
อืม
ตักไส้ตักไส้กระซวยเดี๋ยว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 ลาจัดเสิร์ฟกันแล้วพี่น้องเออนะ
เดี๋ยวปาติมตักไส้ ใช่ อืม
อืม
ใช่น่ากินมากๆเลยพี่น้องเออ
นั่นพี่น้องเล่แต่พี่น้อง
พี่น้องเลยได้เลย
พี่น้องเล่แต่พี่น้องนะ
ทำไมอายเมนูนี้นะ
<laughs> เออ
ทำไมอาย แต่ว่าที่อ๋อมันกินน้มพอได้เปล่าเราคั่วเอง
เครื่องยำเข้มข้น
นั่งหมู นั่งหมูเราต้มเอง
เออ
เดี๋ยวเราต้องปักหัวคือมันได้หอม
คือคือแต่รูปแล้วปาติมทำเองเป็นไม่ใครทำแล้ว
มาทำเองทุกอย่าง
มันเมนูตะไวด้วยต้องได้เน้นทำเองทุกขั้นตอนพี่น้องเออ
หมูก็ทำเอง
หมูว่าจะมันก็ลวกเองทำเอง แต่ปาติมมันย่ำน้ำเกลือรางของนั้นน้ำน้ำเกลือต้องทำน้ำ
ทาดปูนพูนกันเลยพี่น้องเลยจ้ะ
อืมพี่น้องเลยน่ากินมากๆเลยอืม
อืม
น่ากินมากๆเลยพี่น้องเออ ทีนี้ปาติมว่าเพิ่ม
นี่ถ้าว่าพี่น้องอยู่เก๋ๆนะพี่น้องจะกินน้ำลายดังเกลือกภาษาใต้ว่าดังเกลือก
ทีนี้ปาติมใส่
ตกแต่งด้วยปลากรอบนะ
จ่ายเปล่าก็ แล้วก็มี ตัวกันนะพี่น้องน่ากินมากๆเลยอืม
อ่า
อ่าน่ากินมากๆเลยพี่น้องเอ้ย
ซูมเข้าไป
อืม
ซูมเข้าไปเก๋
พี่น้องเลยนะ
ๆนะจัดจานสำเร็จเสร็จสับกันแล้ววันนี้
น่ากินมากๆเลย
กับเมน
เดี๋ยวปาติมตำเด็ดเดี๋ยวปาติมมากินได้เลยเลยนะ พี่น้อง แต่ไม่อายนะไม่อยากเกินไม่อยากเกินไปเลย อร่อยมาก
เราทำกันเสร็จแล้วป้าติ๋มนะ
อืม เสร็จแล้วเรากินในพี่น้องเลยกันนะอืมพี่น้องเลยนะ
เออไม่ทำแล้วไม่กินไม่ได้เลย
ใช่ อืมพี่น้องเลยนะ น่ากินมากๆเลย
อืม ผันปื้มมั่งป้าติ๋ม มาจัด เดี๋ยวเกี่ยวโกน
อร่อยมากเลย
<laughs> เออ
คือ สมุนไพรจัง หอม มีวัว
กรอบเครื่องนะ
ครบเครื่องเลย มีกลิ่นหอมมีทุกอย่างเลยว่ะ
อ้อม อ้อมดีปลีเปล่ากัว
เปล่าคั่วเปล่าเราคั่วเองนะ นางหมูเราทำเอง
นางมูกก็กรึบกรึบดีนะ
อืมซึ่งการจะ เดี๋ยวควันใจใส่ไปดาวเปิดความว่าไปดาวด้วยยังไม่น้อง พี่น้องตาติมไม่ได้แกงโยว่าหวานพี่น้องลองทำได้ละร่อยมากๆเลย ร่อย
กับเกมกับไร
ร่อยมากๆเลยพี่น้อง
กินเปล่ากินเล่นกินจริงก็ได้นะ
กินโปรก็ได้หนังกินเล่นๆทำกินเล่นๆร่อยอย่างพี่น้องอืม
อืม
หนังม่วง
ไม่เปล็ดๆนะ
ไม่แบบ
เพราะว่าเรา
กรอบ
เราใช้ชุดปาติมนี่ ก็คือว่านั่งม้วนปกติแล้วเวลาเขาย่ำในงานนั้นนะพี่น้องนะ พี่น้องจะสังเกตว่า
มะ
มันเปล็ดๆนะ
มัน เป็ด
ซึ่งมันบูดเร็ว
อืมพอเราเหมือนว่าเราได้ปลาปลาไปใช่ไหมมันก็เกิดตั้งไว้ไปแป๊บเดียวมันบุด ซึ่งอันนี้มันคือ พูดยังไงวะ
เรายำเป็นถ้วยๆไปนะ
เราทำเป็นถ้วยเป็นถ้วยเป็นถ้วยซึ่งปวดเรียนเราเราคั่วจนแห้งเลย
อืม
คั่วจนว่าว่าออกที่เข้มเลย
ลวกเสร็จเจน้ำเย็นแล้วเอามาตั้งให้เด็ดน้ำ
ลวก
พอเรา
ลวกเสร็จ
นั่งหมูเนี่ยเราลวกให้เสร็จเลยถึงกับเจน้ำเย็นสักพักหนึ่งแต่ถึงก็คือมาตั้งแต่เจ็ดน้ำ
ให้เด็ดน้ำเลย
ซึ่งพอกินนั่นคือ ไก่พูดยังไงมันแดงดึงแดงดึงไง
อ่ามันไม่เปียก
อ่า
ภาษาใต้ว่ามันไม่เผ็ดเผ็ด
อืม
มันกรุบกรุบ แต่ถ้าว่าใครที่ว่าควันไม่ดีก็ลวกให้ ให้มันเปิดเผยตะคิด
อันนั้นนี่ไม่ได้ไป
อันนะ
แต่ว่าคนคนดีๆก็คือเอาไว้พอเคี้ยวถึงกึดกึดกึด
แต่วันนี้ก็ดีนะทรมานควันดี
แต่ว่ามาก
<laughs> แต่ว่าคือเราได้เนื้อทำพัดเน้นเกี๊ยว
ๆไม่บอกว่าเคยไปน้อง อืมน่ากินมากเออ
อืมกาวันนี้ก็เสร็จสิ้นเมนูตามคำก็
ใช่
ยำหนังหมู
ยำหนังหมู
กับปลากัว
กับปลาคั่วนี่เป็นน้องเลยนะน่ากินมากๆเลย
ยกขึ้นเลยปะติมอ่านะ
อืม
กาฝากชงไว้กันนะปะติมนะ
ก็จอกันเตียวตัวข้าวหัวกับปลาติม พี่น้องทุกๆคน เห็นดูปลาติมรักปลาติมติดตามปลาติมกันที่ใน YouTube กัน
ในเพจกัน
ในเพจกัน
นะ
สวัสดีค่ะ
หวัดดีพี่น้องวันนี้บายบายไปก่อนพบกันไหม
บ๊ายบาย
อี พี หน้าจุ๊บปอกพี่น้อง